นางพยาบาลวันแรกที่ทำงานก็เจอเหตุการณ์ประหลาด ผู้ป่วยติดเตียงที่ตอนกลางวันหลับตาอยู่ กลับลืมตากว้างในตอนดึก เธอพยายามช่วยปิดตาให้เจ้าของบ้านแต่กลับสบตากันโดยไม่ตั้งใจ ในชั่วพริบตาแอนนารู้สึกเหมือนสูญเสียความทรงจำไปบางส่วน เมื่อรู้สึกตัวอีกทีพบว่าตัวเองยืนอยู่ข้างนอกห้อง เธอค่อยๆเดินกลับเข้าห้อง พบว่าซาร่าหลับตาไปแล้ว บนพื้นยังมีแก้วนมที่แตก แอนนาถึงได้รู้ว่าหัวแม่เท้าของเธอโดนบาด ตอนแรกแอนนาคิดว่าตัวเองเป็นอาการละเมอเดิน แต่ไม่นานเธอก็พบว่าเรื่องนี้น่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก วันนี้เธอพาซาร่าออกไปตากแดดข้างนอก เด็กสองคนจากบ้านข้างๆวิ่งมาเล่น แอนนาเดินไปคุยกับเด็กๆสักพัก และเมื่อเด็กๆจากไปแล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น ทั้งที่เดินออกไปไกล4-5 หลาแล้ว ซาร่ากลับเลื่อนตัวมาเอง แอนนาช่วยประคองหน้าของซาร่าให้ตรง ใครจะคิดว่าครั้งนี้จะสบตากับเธออีกครั้ง พอหลับตาแล้วลืมตาแอนนาก็ปรากฏตัวในรถ พอได้สติเธอก็นึกขึ้นได้ว่าซาร่าไม่มีคนดูแล รีบวิ่งเข้า